ลูกชายใหญ่บอกว่าอยากกินต้มมาม่าเหมือนที่พ่อเฮ็ดคลิปว่าซั่น เพิ่นเคยเบิ่งคลิปพ่อ ก็เลยต้องจัดให้ครับ โดนๆ กลับบ้านเทื่อหนึ่ง จัดให้แบบแซ่บๆ เลยครับ เพิ่นไปได้มาม่ารสต้มยำกุ้งมาครับ ทีแรกซื้อกุ้งมาว่าจะมาเฮ็ดราดหน้าเห็ดโคนครับ พอดีแม่ค้าที่เพิ่นหาบขาย เพิ่นบ่ได้เอาเห็ดโคนมาให้หลายมื้อแล้ว ก็เลยเอามาเฮ็ดต้มมาม่าให้ลูกชายกินแทน ตั้งใจไว้ทีแรกว่าจะเฮ็ดราดหน้าเห็ดโคน แม่ค้าบ่เอาเห็ดโคนมาให้จักเทื่อครับ แม่ค้าที่เพิ่นหาบเร่ขายผ่านหน้าร้าน เลยเอามาเฮ็ดมาม่าแทน ผักก็จะเป็นคะน้ากับแครอท แครอทนี่ก็ซื้อมาไว้คือกันครับ ว่าจะเฮ็ดราดหน้า เพิ่มสีสันเข้าไป มื้อนี้ได้หมูในกระดูกน้ำซุปครับ กระดูกเล้นแกะเอาแต่เนื้อมันครับ ใส่ลงไปนำ เข้มข้นแฮงครับ ได้ไข่ปลาหมึกมานำครับ ทีแรกว่าจะเอามาทอดเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดกิน เลยเอามาลวกว่าสิใส่มาม่า เพิ่นก็บอกว่าบ่มักกินไข่ปลาหมึก ก็เลยบ่ได้ใส่ ได้ใส่แค่นี้ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปนำ โอ้ย นัวครับพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ นำกันเด้อครับ มาครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ กินนำกัน โอ้ จานนี้กุ้งเยอะมาก